With you in the middle.
สวัสดีครับผม Mister EggDemon นะครับ รายการที่ใครๆก็ดูได้นะครับ ที่มีไข่นะครับ ผมเพิ่งอัดใหม่ๆนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ลองมาอัดดูเฉยๆนะครับ ว่างๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ เราก็มาต่อกันเลยครับ เกมนี้ครับ ชื่อว่าเกม Endless for อะไรนะครับ ขอขอดูชื่อเกมแป๊บนะครับ เอ่อ ผมอ่านไม่ค่อยออกครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยมากขนาดนั้นครับ พออ่านออกก็อ่านเถอะนะครับ ผมให้ดูชื่อเกมนะครับเมื่อกี้ เป็นเกมแนวครับ เล่นเพลินๆนะครับ แบบมี stage นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สเก็ต stage หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกนะครับ ถ้าเริ่มมาครับฮีโร่คุณมันจะแจกให้นะครับ ตัวสีม่วงนะครับ ตัวสี่ดาวนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือนะครับ อันนี้เป็นการจุตินะครับ มันจะคล้ายๆแกแนวเกม Tap Titan นะครับ ถ้าใครรู้จัก Tap Titan นะครับ จะรู้เลยว่ามันจะมีการจุติใหม่นะครับ เพราะจะเป็น stage ใหม่ไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมนี้จุติครับ จะได้เหรียญนะครับ เหรียญทองที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เอาไว้อัปเกรดทหารนะครับ พวกนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ผมอัพเยอะนะครับ มาเลยแพงครับ ถ้าจะอัพบวกร้อยก็ใช้เจ็ดแสนนะครับ ถ้าผมจุตินี่ครับ ตรงคืนชีพนะครับ ก็จะได้ประมาณหนึ่งล้านบวกสองครับ แต่มันยังน้อยไปนะครับ ผมขอทำการอัพก่อนนะครับ ตอนนี้เงินผมมีอยู่ สอง อาร์ นะครับ ก็ สอง อาร์ เดี๋ยวผมเอาไปอัพไอ้นี้ก่อนนะครับ เป็น Q นะครับนะ อัพเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ให้ซื้อ สี่ อาร์ นะครับ ไม่เอานะครับ ผมขออัพฮีโร่ก่อนนะครับ จะได้ผ่านนะครับ เอ่อ ผมอัพตัวนี่ดีกว่าครับ ตัวนี้ครับ วาเครี่อาวุโสครับ เกมนี้ก็จะมีระบบ clan นะครับ แต่ผมไม่รู้จัก clan คนไทยนะครับ ผม อ๋อ อันนี้เป็นตู้จดหมายนะครับ บางทีก็จะมีแจกปงแจกเพชรอะไรไปนะครับ ก็ผมเล่นนานแล้วครับเนี่ย แจกเพชรเพียบเลยครับ แจกตัวก็มีครับนะ แต่อยู่ดีก็มีข้อความมาเชิญ วี ไอ พี วี ไอ พี Mail นะครับ ผมก็งงนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ โอ้ สองพันเพชรนะครับ กับอีกหนึ่งพันเหรียญ หนึ่งพันเหรียญนะครับ แล้วก็ตั๋วเพชรนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ อ๋อ ถ้าเติมเพชรน่ะเหรอ ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้รู้อะไรเยอะอะไรเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญที่ได้มาเมื่อกี้สามารถใช้เป็นเหรียญเกียรติยศนะครับเหรียญเกียรติยศนะครับก็คือนี่นะครับเอามาซื้อตัวพวกนี้ได้นะครับเป็นฮีโร่นะครับที่ฮีโร่ระดับเก่งๆนะครับ ผมชอบเลยนะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ ไม่มีอะไรทำนะครับก็มาลองอัดเกมเล่นเฉยๆนะครับนะ ต่อไปอันนี้เป็นสายตีนะครับ damage ก็จะแยกประเภทกันไปนะครับโจมตีเวทนะครับบางทีศัตรูจะมีเกราะสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ ถ้าเวทน่าจะตีเข้าสีเหลืองได้มั้งครับแต่การโจมตีกายภาพจะตีเข้าสีเหลืองไม่ได้นะครับส่วนสีฟ้านะครับต้องกายภาพเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็อ่านเอานะครับมีความสามารถแต่ละตัวความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ต่อไปขออัพตัวเวทจะเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ซักคิวบัส แล้วก็ ลิสนะครับ โอ้มัน max level แล้วนี่ครับ อัพแล้วครับ อ่า ผมก็มานั่งเล่นชิวๆนะครับผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็แก้เบื่อไปนะครับตอนนี้เพชรผมมีอยู่ สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับเราจะวิวัฒนาการฮีโร่หรือไม่นะครับเปลี่ยนสมบัติแป๊บนะครับ ตอนนี้พิธีสมบัติสี่ดาวครับเพิ่มทองคำที่ได้รับจาก quest นะครับโห สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใช้ห้าร้อยกับงาอีกนะครับ งาตอนนี้ยังหาตีไม่ได้ครับต้องจันทร์พฤหัส ต้องรอพรุ่งนี้ครับงั้นผมรอพรุ่งนี้แล้วกันนะผมจะอัพไปก่อนนะครับ เอ่อโอ้ไม่มีพอเลยครับก็ยังไม่อัพแล้วกันนะ เพชรนะครับผมขอวิวัฒนาการตัวแล้วกันนะครับอืมตัวนี้ดีหรือเปล่า ไม่ดีครับ ผมว่าถ้าจะให้วิวัฒนาการเอาตัวนี้ดีกว่าครับอะไรอ่ะ นักระบำดาบนะครับเพราะมันโหดมากนะครับ พูดจริงๆ ถึงด่าน สองพัน แล้วครับตอนนี้ นี่ครับเป็นกิลนะครับกิลประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็อยู่ๆไปนะครับ เพราะกิลมันอยู่ยากนะครับ นะ ผมขอคืนชีพแล้วกันครับผมจะไม่รอช้านะครับเพื่อให้ผู้ชมดูนะครับ อ่าคืนชีพนะครับก็ตรงนี้ก็จะอัพนะครับ buff ทองความ quest ก็จะเพิ่มจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกการคืนชีพจะเพิ่มทีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มใหม่หมดนะครับแต่ที่แรกมาก็คือเหรียญนะครับ เกมนี้ หนึ่งจุดหก บี ก็เท่ากับ หนึ่งล้านเหรียญนะครับ หนึ่งพัน ก็เท่ากับ หนึ่ง เอ นะครับเกมนี้จะเรียงมาเลยครับ A B C D E F G นะครับตามหลักหน่วยของเลขนะครับ ผมขอวิวัฒนาการตัวนี้ครับ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับ นาการนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ อัพไปเลย ครับผม เวลแปดร้อยพอนะครับ ถ้าจะเป็นเวลเก้าร้อยนี่ โอ้โหแพงครับผม การอัพกันแล้วกันครับ ขอจัดการแป๊บนะครับ มันแพงเกินนะครับ <laughs> ตัวนี้จะน่าจะไม่ใช่สายตีนะครับ แต่ออกเป็นสายแท้งนิดหน่อยนะครับ นักระบำดาบมันจะพุ่งได้นะครับ skill ของมันนะครับ ค่อนข้างโหดนะครับ ผมจับนักระบำดาบเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะรู้สึกอะไรมันน้อยๆเกินนะครับ นะ อัพนะครับไว้สัก นี่พอครับ เดี๋ยวเหรียญจะไม่พอ ผมจะเหลือไว้ห้าหมื่นเหรียญแล้วกันนะครับ นี่ครับก็คือตรงผลิตตังนะครับ นี่จะได้สี่ สี่ เอ เท่า สี่พัน นะครับ แต่คนเริ่มแรกจะได้ไม่เยอะเท่านี้นะครับ เพราะไม่มีบัฟนะครับ คุณต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขอทำการอัพก่อนนะครับ เออขอลาสักครู่นะครับ ผมจะดูวิดีโอเร่งความเร็วนะครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมก็ได้คูณสองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เรามาเล่นกันต่อนะครับนะ อย่าไปสนใจอะไรมากนะครับ ผมก็เล่นเฉยๆนะครับ ถ้ามาอะไรผิดมีอะไรผิดพลาดก็บอกกันได้นะครับ อย่าว่ากันนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากเลยนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม นะ ผมอาจจะเงียบนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกมเสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะลองเปิดเสียงเกมเต็มไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันไม่ดังนะครับ เผื่อนะ เผื่อ ถ้าดังเดี๋ยวผมก็จะไปแก้ปัญหาทีหลังนะครับ คุณสังเกตครับในเรื่อง A นะครับ A B C นะครับ แล้วก็ F เอ้ย A B C D E F G นะครับ H I I I มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าแบบหลักเงินมันห่างกันเกินไปครับ H นะครับ เก้าร้อย H พอ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า H นะครับ ก็จะไป หนึ่ง I เก้าร้อย I แล้วก็จะไป J นะครับ นะ J K L นะครับ มีมีตัว L อยู่ มันเรียงมาเรื่อยๆครับ สับอะครับ พอถึงเริ่มต้นราคาตรงเนี้ย คือมันจะยากแล้วครับ มันห่างกันเกินไปครับ O ต้องไป I ครับ R ก็จะไป Q โอ้โห เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะครับ เราจะมานะครับ ตีแคนกันให้ดูนะครับ หนึ่งรอบนะครับ เออขอเช็คกิลนะครับ นี่คือแคนนะครับ ผมอาจจะตีแพ้นะครับ ถ้าศัตรูโหดเกินไปนะครับ นะ อ่า ผมขอตีคนนี้แล้วกันนะครับ นี่คือการต่อสู้ระหว่างแคนนะครับ ศัตรูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเราจะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือทหารทั้งหมดที่เรามีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแนะนำทีหลังนะครับ อันนี้คือการเล่นเล่นคร่าวๆนะครับผม แต่เวลาตีนะครับ หน้าจอมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะเป็นแนวนอนนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับฝั่งศัตรูสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมเพราะเป็นทหารระดับหนึ่งดาวนะครับ ของผมสองดาวนะครับ เป็นทหารทั้งหมดนะครับ ต้องใช้ หนึ่งพัน เพชรปลดล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่สิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วก็ค่ายทหารนะครับ มนุษย์นะครับ เนี่ยต้องปลดล็อกตรงเนี้ยครับ มันจะมีซื้ออยู่ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ช่องที่สองก็ สองพัน เพชรเลยนะครับ พึ่งแพงนะครับ นะ แพงครับผม นี่ครับไปหลัก I แล้วครับ เงินผมไปหลัก I แต่ก็ยังซื้อ J ไม่ได้ครับ เพราะมันนะ หลัก J นะครับ ไม่ใช่หลัก I โห อัปเดตใหม่ อัปได้ทีละ สิบ บี นะครับ สิบ บี ก็คือ สิบ ล้านเลเวลนะครับ จะเยอะไปไหนนะครับ โอ้โห เงินเราไปหลักเจแล้วนะครับผม อ่ะ แล้วก็มาเริ่มทำการอัพ ขอออฟก่อนครับ ออฟปุ๊บ ปิดก่อนนะครับ อัพทหารกันเลยครับ แต่ถ้าคนเริ่มแรกๆนะครับ ต้องมาไล่อัพทีละเวลนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่ผ่านนะครับ แต่นี้ผมมีบวกด้านในตัวมันอยู่นะครับ เนี่ยบวกแปดร้อยนะครับ ใช้เหรียญนี้บวกนะครับ ผมก็เลย อ้าว เผลอกดบวกไปนะครับ โอ้ น่าเสียดายเหรียญนะ ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้นะครับ พ่อขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับ ผมยิ่งมีปัญหาเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมแก้ทีหลังครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Mister Egg Demon นะครับ